โห มาเต็มเต็มหน้าเลย สวัสดีนะคะทุกๆคน จ๊ะเอ๋ ออกห่างๆหน่อยก็ได้มั้ง เนาะ วันนี้ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก็วันที่ 4 สิงหาคม พ.ศ. 2565 นะจ๊ะ โอ้ย วันนี้แดดแดดแรง ช่วงนี้ฝนตกบ่อย มาทักทายนะคะ มาทำคลิปไว้ดูตอนที่แก่กว่านี้ เนี่ย อันนี้ก็อายุ 60 แล้วนะ ผมก็หงอกแล้ว ยังไม่ได้ย้อม ไม่มีไหม ก็ตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้ว วันนี้ก็ทำอาหารเที่ยงกินเองนะคะ กินกันสองคนกับฝาละมี ก็เดี๋ยวมีอะไร เราทำอะไรกินก็มาดูกันละกันเนาะ ว่าเราทำอะไรกิน วันนี้ก็จะตำแตงนะคะ ตำแตงตำเองค่ะ รสชาติแซ่บนัว แซ่บหลาย เผ็ด เค็ม หวาน เปรี้ยว ครบทุกรสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูยอ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทอด อันนี้ก็ไข่ เดี๋ยวก็จะทอดไข่ใส่ไชโป๊วหวานนะคะ เค็มๆหวานๆ อร่อย กินกับข้าวสวยร้อนๆ ก็มีแค่นี้ละค่ะ มื้อเที่ยงวันนี้นะคะ ตำแตง น้ำลายไหลไหมคะ เอาแสงออกก่อน โอ้ อันนี้เป็นครก อันนี้เป็นตำแตงที่เราชอบมากนะคะ นี่ก็เตรียมกระทะนะคะ เนื่องจากแก๊สหมดแล้วเราก็ไม่อยากสั่งแก๊สช่วงนี้ เราก็เลยใช้กระทะไฟฟ้าไปก่อน ก็จะเอาข้าวไปใส่ไมโครเวฟ อันนี้เป็นข้าวหุงแต่เมื่อวานมันเหลือ ก็เลย โอ้ my god เดี๋ยวจะกินแล้วเราก็ค่อยอุ่นนะคะ โอ้ เราไปทอดไข่กันเลยดีกว่า เราก็ต้องรอให้กระทะมันร้อน ตอนนี้มันกำลังวอร์มอยู่ เพราะว่าเราเพิ่งเปิด อุ้ย ลืมเปิดปลั๊กตรงนี้ แก่แล้วแก่เลย ขี้หลงขี้ลืม ขอขยับกล้องนิดนึง อันนี้แสงมันไม่พอ มันก็จะแวบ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  เมื่อกี้มีใครไม่รู้โทรศัพท์มาเว้ย โทรศัพท์มา โอ้โห เลขยาวเหยียดเลย ขึ้นต้นด้วย 697 หรืออะไรประมาณนี้แหละ น่าจะเป็นพวกอะไรนะ พวกมิจฉาชีพนะ เพราะว่าเบอร์มันยาวมากเลย เราไม่รับหรอก เราไม่กล้ารับ ไปไปไปทำกับข้าวกันดีกว่า น้ำมันถ้าจะร้อนแล้ว เราเอาไข่ลงก่อนดีกว่า เพราะว่าไอ้ไชโป๊มันหวานไง เราว่าทอดไข่กับกระทะก้นลึกเนี่ยนะ เราชอบนะ มันจะอร่อยกว่านะ อร่อยกว่ากระทะแบนๆ หอมฉุยเลยจ้ะ ถ้าเราใส่ไอ้นี่พร้อมกันนะ ก้นมันอะจะไหม้ ไข่มันจะไหม้ มันจะไม่อร่อย ช่วงนี้ก็โควิดก็ยังนั่นอยู่นะ เราก็เลยไม่ค่อยกล้าออกนอกบ้าน นอกจากไปทำธุระ แต่ลูกสาวก็ไปทำงานอยู่ กระทะนี้อ่ะ ก้นมันอ่ะ ไฟแรงนะ โอ้ เห็นไหม เห็นไหม มันจะเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่ามันหวานไง ตูดมันไฟแรง แล้วไอ้นี่ไชโป๊มันหวาน เวลาเราเอาใส่จานเราก็เอาอีกด้านหนึ่งใส่เนาะ มันจะไม่ได้เห็นความดำของมัน นี่ เอาใส่แบบนี้น่ากินกว่าเนาะ <laughs> หลอกตา เปิดก้นออกมาที่ไหนได้ก้นดำปี๋ ไม่เป็นไร กินเอง บ้านก็กินง่ายๆ บางวันก็สั่งเขามา สั่งที่ร้านเขาก็เอามาส่ง สองห่อ สั่งเขาสองห่อขึ้นไปเขาก็มาส่ง ไม่ต้องเสียค่าส่ง ก็อยู่แถวหมู่บ้านนี่แหละ ร้านอาหารที่เราสั่งประจำ ก็จะมีข้าวผัด หมูกรอบ อ้าว ปิดแก๊ส เอ้ย ไม่ใช่แก๊ส ปิดเตา โอ้ หลงๆ ลืมๆ คุยเรื่องอื่นก็ลืมเปิดเตาเมื่อกี้ เปิดไฟ อันนี้จะเป็นหมูยอสไตล์อุบลนะคะ สไตล์จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นจังหวัดบรรพบุรุษของเรา เพราะเราจะเคยเรียนที่โรงเรียนเดชอุดม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี โอ้ มันบ่แม่น มันบ่ใช่ เราต้องเอากระดาษมาซับน้ำมันนะคะ มันจะได้ไม่ต้องมีไขมันอยู่ในตัวเรามาก เพราะว่าตอนนี้ก็มีเยอะอยู่แล้ว ลดความอ้วนมานานๆ แล้วก็ไม่ลงสักที แต่เมื่อเช้านี้ก็ตื่นขึ้นมา ก็ดื่มน้ำแล้วก็มาออกกำลังกาย เดิน 30 นาที หัวสมองก็จะแล่น เสร็จแล้วเจ้าค่ะ ไปเด้อ ไปกินนำกัน ใครเป็นคนอุบลยกมือขึ้น ก็เรียนหนังสือ มาเรียนหนังสือที่กรุงเทพ เรียนจบก็อยู่กรุงเทพเลย อยู่มาตั้งแต่ปี 2523 อ้าว เดี๋ยวเราไปอุ่นข้าวกัน อุ่นไมโครเวฟค่ะ ไปก่อนเด้อ ไปเด้อจ้า กินข้าวด้วยกัน กินข้าวเที่ยงด้วยกันเด้อจ้า ตำแตง ทอดหมูยอ ไข่เจียว เลิศรส อุ้ย มือทำไมสั่นอย่างงี้ หิว สงสัยจะหิว